สวัสดีค่ะ มาพบกับครูพิมพ์นะคะ จากที่เราเรียนรู้ส่วนประกอบต่างๆของวงกลมไปแล้วนะคะ มาดูว่าทดสอบความเข้าใจว่าเรายังจำมันได้ไหมนะคะ ส่วนโค้ง EFI EFI เรียกว่าส่วนโค้งครึ่งวงกลมนะคะ ส่วนโค้งครึ่งวงกลม ต่อไปนะคะ เส้นตรง AB เส้นตรง AB คือเส้นนี้นะ เส้นตรง AB เพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้เรียกว่าเส้นตรง เรียกว่าเส้นสัมผัสนะคะ เส้นสัมผัสวงกลม ต่อไปส่วนของเส้นตรง EF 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 อยู่ไหน EF อยู่นี่นะคะ ส่วนของเส้นตรง EF เรียกว่าคอร์ด EI EI ส่วนของเส้นตรง EI EI อยู่ไหน EI ส่วนของเส้นตรง EI เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ค่ะ ต่อไปนะคะ PG ส่วนของเส้นตรง PG PG เด้อ ส่วนของเส้นตรง PG เรียกว่ารัศมี จุด P โอ้อันนี้ง่ายเลยนะคะ จุด P เรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม เรียบร้อยนะคะ เฮ้ย พอได้ พอได้ ไม่ยากนะคะ ข้อที่2 ข้อที่2นะคะ มาดูกันเลย ลักษณะมุมต่างๆนะคะ ทบทวนมุมกัน ข้อที่1ที่2เนี่ยเขาเขียนมาให้แล้ว ก็คือมุม BOC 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 เพราะฉะนั้นพูดถึงมุมนี้ มุมนี้ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางนั่นเอง ต่อไป BDC BDC นะคะ มุมนี้เรียกว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลม ต่อไป มุม BAC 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 เรียกว่าอะไรคะ BAC ถูกต้องค่ะ เรียกว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ มุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ ต่อไปนะ มุม AOB AOB เรียกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมเรียบร้อยนะคะ ต่อไปมุม ADC ADC นะคะ ADC ปลายแขนทั้งสองข้างลากมาที่เส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นมุมนี้คือมุมฉาก มุมฉากเรียกว่ามุมในครึ่งวงกลมนั่นเองนะคะ มุมในครึ่งวงกลม ในครึ่งวงกลม โอเคนะคะ มุมต่อไปนะ มุม ABC ABC เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ABC เรียกว่ามุมในครึ่งวงกลมนะคะ มุมในครึ่งวงกลม โอเคนะคะ เรียบร้อย 7 8 9 10 นะคะ รบกวนนักเรียนช่วยเติมให้สมบูรณ์นะคะ มาดูที่ 11 กันเลยนะคะ 11 AB AB ส่วนโค้ง AB เรียกว่าส่วนโค้งน้อยนะจ๊ะ นี่นะคะ AB นะคะ เรียกว่าส่วนโค้งน้อย ส่วนโค้งน้อยนะคะ ส่วนโค้งน้อย ส่วนโค้งนี้รองรับมุมอะไรบ้างนะคะ ส่วนโค้งนี้รองรับมุมอะไรบ้าง รองรับมุม มีมุมอะไรบ้างคะ เริ่มสี A วิ่งไปหา O วิ่งมาหา B A O B มุมที่ 1 A O B นะคะ มุมรองรับมุม A O B นอกจาก A O B แล้วรองรับมุมอะไรอีกจาก A ค่ะ A เริ่มไปหา C วิ่งมาหา B ค่ะ รองรับมุม A C B นะคะ นอกจาก A C B แล้วจาก A จุด A วิ่งไปหา D วิ่งมาหา B ได้อีกนะคะ ก็รองรับ 3 มุมนะ A D B นะคะ รองรับ 3 มุม อ่ะ ต่อไปนะ ส่วนโค้ง BC ส่วนโค้ง BC คือนี่นะคะ BC ลบนิดนึง ส่วนโค้ง BC BC อ่ะนะคะ รองรับมุมอะไรบ้างนะคะ ส่วนโค้งน้อย เรียกส่วนโค้งน้อยนะ ส่วนโค้งน้อย รองรับมุมอะไรบ้างเอ่ย จากจุด B แล้วไล่ไป B วิ่งไปหา A วิ่งไปหา C เพราะฉะนั้นรองรับมุม B A C รองรับมุมเอกจากจุด B วิ่งไปหา D วิ่งไปหา C ได้ เพราะฉะนั้นเป็น B D C แล้วก็จากจุด B ลากไปที่ O วิ่งมาหา C ก็จะเป็น B O C นะคะ รองรับ 3 มุมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 13 14 15 รบกวนนักเรียนช่วยเติมให้สมบูรณ์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มาทบทวนเรื่องของมุมนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าจากรูปเนี่ยมุมไหนเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ มุมที่จุดศูนย์กลาง ข้อที่ 1 มุมที่จุดศูนย์กลางคือมุมอะไรนะคะ ไปดู มีอะไรบ้างคะ นี่เลยจ้า มุมนี้นะคะ เพราะจุด O เพราะฉะนั้นมุมที่จุดศูนย์กลางก็จะเป็น S O P นอกจาก S O P แล้วยังมีมุมอะไรอีก ขอบคุณค่ะ P O Q นะคะ P O Q เรียบร้อย มุมในส่วนโค้งของวงกลม มุมในส่วนโค้งของวงกลมก็จะเป็นเริ่มเลยนะคะ เราไล่กันทีละมุม มุมในส่วนโค้งของวงกลมนี้เลยค่ะ ไล่ไปเลยนะคะ S มุมในส่วนโค้งของวงกลมก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น S P โอ้ย โทษค่ะ S R P S R P นะ มุมที่ 1 S R P S R P นะคะ ต่อไป S Q P ก็ได้นะคะ มุมนี้ 1 อันนี้ 2 มีอะไรอีกคะ S Q R S Q R มุม 3 แล้วก็มุมอะไรอีกเอ่ย มุมนี้ทั้งหมดนี้ 4 นี้ 5 ทั้งหมดนี้ 6 นะคะ 6 มุม หมดยังคะ มุมนี้อีกมุมหนึ่งเป็น 7 มุมนะคะ มีทั้งหมด 7 มุม เราก็ไล่ชื่อไปทีละมุมนะ มุมแรกเป็น S R P นะคะ S R P มุมที่ 2 S Q P มุมที่ 3 S Q R มุมที่ 4 P Q R มุมที่ 5 Q R P มุมที่ 6 R P R P Q มุมที่ 7 Q S R นะคะ Q S R มีทั้งหมด 7 มุม ต่อไปมุมในครึ่งวงกลม มุมในครึ่งวงกลมจากรูปนี้ได้มุมเดียวนะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นมุม Q R S นั่นเองนะคะ Q R S Q R S เป็นมุมในครึ่งวงกลม เพราะฉะนั้นข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 นะคะ รบกวนเด็กๆเขียนนะ ว่าส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางมีอะไรบ้าง รองรับมุมในส่วนโค้งมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับอันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ